ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธนกาโมละเพทนัง อัตถิกายเยกายะยายะเทวนังปิยตังสตวา อิติปิโสภควา ยะมะราชาโนท้าวเวสสุวรรณโน มรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ สาธุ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  สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ครูบาอาจารย์นะครับทั้งหลาย FC นะครับ FC นะครับโอ้ขาดไม่ได้เลยนะครับผมวันนี้ครับช่องสมเด็จวัดระฆังกุวัดกัลยาณมิตรนะครับ ได้กลับมาพบเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยวันนี้ครับแอดมินได้นำพระนะครับสมเด็จนะครับที่มีเนื้อหามวลสารเนี่ย น่าชมน่าดูใช่ไหมครับ แก่มวลสารเนื้อหนึกนุ่ม นะครับเนื้อหนึกนุ่มปิดทอง นะครับลงรักปิดทองอย่างดีสวยสดงดงาม นะครับพระสมเด็จวัดระฆังนะครับ มาเริ่มกันที่องค์แรกนะครับ และองค์ที่สองไปพร้อมกันเลยนะครับแอดมินจะขออนุญาต แกะตลับออกมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม นะครับแกะตลับออกมาให้เพื่อนๆพี่ได้ชมนะครับนี่นะครับแอดมินได้เตรียมครีมมาแล้วครับ วิธีการง่ายๆนะครับวิธีการง่ายๆก็คือ ตลับนะครับเพื่อนๆถ้าเนี่ยจับที่ นี่ครับแล้วก็บิดนิดเดียวครับ บิดห่วงออกครับปึ๊บห่วงอ้าออกแล้วครับ นี่ครับ เราก็ขยับเอาห่วงออกครับนี่ครับปึ๊บ ห่วงเดี๋ยวห่วงหลบไว้ด้านข้างก่อนเนาะ นี่ครับส่วนตรงนี้ผมใช้อย่างนี้ครับนี่ กึ๊บอย่างนี้ครับ ออกแล้วนะครับ นี่ครับออกมาเป็นสองชิ้นอย่างนี้นะครับ ด้านในก็จะมีองค์พระนะครับนี่ครับผมแกะขออนุญาตแกะให้ เพื่อนๆได้ชมเลยนะครับถึงความงดงาม ของพระสมเด็จองค์นี้นะครับ นี่ครับผมสวยจริงๆเลยนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผม ค่อยส่องให้ดูนะครับแล้วก็ จะอธิบายไปด้วยครับว่าเป็นพิมพ์อะไรนะครับนี่จะถอดห่วงองค์นี้ครับ นี่ครับ แอดมินไม่ได้ใช้เป็น ตลับทองใดนะครับอันนี้เป็น ทองสวิตทองไมคอนนะครับ ไม่แพงนะครับตลับ500-600 บาทนะครับ ตลับละ500-600 บาทนี่ครับ นี่อันนี้ก็จะอ๋อนี่ใช้ต้องใช้เล็บนิดนึงครับ อยู่ตรงนี้ครับ นี่ครับเพื่ออ้าออกนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นแบบว่าแบบฝาที่มีเปิดอ้าออกอย่างนี้ได้เลยส่วนอันนี้เนี่ย ไม่ได้แบบเป็นแบบนี้นะครับนี่องค์นี้โอ้ยองค์นี้ครับเนื้อ สุดยอดเลยครับสุดยอดเลย ผมขออนุญาตนี่ครับดึงด้านข้างนะครับ แค่นี้เองครับเนี่ยดึงออกมือจับออกมาได้ นี่ครับขออนุญาตวางไว้ด้านข้างนะครับ นี่ครับ พระสมเด็จวัดระฆังนะครับสององค์นี้งดงาม งดงามมากนะครับคนละพิมพ์นะครับเพื่อนครับไม่ใช่พิมพ์เดียวกันเป็นคนละพิมพ์ขออนุญาตหยิบองค์แรกก่อนครับ องค์นี้จะมีความพิเศษครับ องค์นี้นะครับเป็นสมเด็จนะครับวัดระฆังนะครับกรุวัดกัลยาณมิตรนะครับเพื่อนครับ กรุวัดกัลยาณมิตรเพื่อนๆดูตรงไหนครับ นี่ครับดูตรงท่านจะปิดทองลงรักก่อนครับสีดำเห็นไหมครับแล้วก็ปิดทอง ด้านซ้ายด้านขวาแล้วก็ข้างล่าง นะครับแต่ด้วยองค์นี้นะครับท่านมีคราบกุมากนะครับ คราบกุมาก นี่ครับ นี่ครับเมื่อก่อนเห็นไหมครับดูครับดูโอ้ยดูความเก่าตรงนี้ครับเนี่ย ตรงผลึกเนี่ยผมคิดว่าเป็นน้ำอ้อยเคี่ยวนะครับเนี่ย โบราณท่านคิดไว้ครับวิธีการก็คือ ไม่ต้องไปต้มน้ำไม่ต้องไปอะไรทั้งสิ้น ก็คือเพียงแค่ ไม่เอาผ้าไปต้มครับก็คือใช้คำว่านึ่งนะครับ เพราะว่าเมื่อน้ำนะครับน้ำร้อนไอน้ำร้อนโดนนะครับผ้าผลึกเนี่ย เขาก็จะอ่อนตัวลงเองนะครับแล้วก็สามารถแยกออกปักปึกได้ เพื่อนๆพี่ๆดูตรงนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมครับเนี่ยที่เป็นปุ่มๆเห็นไหมครับ ปุ่มๆเนี่ยอยู่บริเวณ ขององค์พระเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย อันเนี้ยผมสันนิษฐานว่าเป็นลายจีวรพระ นะครับลายจีวรพระสมัยนู้นนะครับ ต้องบอกไว้เลยครับว่าพระสมเด็จวัดระฆังกุวัดกัลยาณมิตรเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าท่านสร้างก่อนที่ท่านจะเป็นสมเด็จพระอาจารย์โตนะครับ เนื่องจากว่าพระเนี่ยยังมีความ เรียกอะไรครับวัตถุ ดิบหรือว่าการ รวมมวลสารต่างๆยังไม่สมบูรณ์นะครับยังไม่สมบูรณ์ พระผมก็เลยจัดให้ว่าเป็นพระยุคกลาง ยังไม่มีความสมบูรณ์ท่านสมเด็จพระจันโตเนี่ย ท่านเคยดำริไว้นะครับท่านบอกว่า มีความเป็นห่วงเกี่ยวกับการทำพระนะครับว่าจะแตกจะไม่สามารถที่จะยืนยาวคงทนไปได้เป็นพันปีนะครับ พุทธศาสนาเนี่ย นะครับ ต้องกี่พันปีครับ 5,000 ปีถูกไหมครับ 5,000 ปี ท่านสมเด็จเนี่ยท่านทำพระสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ย 84,000 องค์ตามพระธรรมขันธ์เห็นไหมครับ นี่ เพื่อนดูครับเนี่ย ดูด้านข้างครับเนี่ย ดูด้านข้างนะครับ เก๊จะทำมาทำไมครับแบบนี้ครับมีผลึกเนี่ยมีผลึกนะครับทำมาทำไมครับเนี่ย เห็นไหมครับเพื่อนๆครับมีผลึกน้ำตาลเนี่ย เขาทำถ้าเขาจะตั้งทำเขาต้องใช้เป็นพวกไอ้ อะไรครับ ยูริเทนหรือพวก เรซินประมาณนั้น นะครับผมให้ดูด้านหน้า องค์นี้ งดงามตรงที่ว่าพระเกศท่านสะบัด นะครับพระเกศท่านสะบัดเพื่อนเห็นไหมครับพระเกศท่านสะบัด นะครับผมพยายามส่องให้เพื่อนๆเห็นขยายเนี่ยพระเกศท่านสะบัด แล้วดูความยุบย่นแยกนี่เห็นทองไหมครับแผ่นทองเห็นไหมครับเพื่อนๆครับ แผ่นทองเนี่ย83 85 87ประมาณนั้นครับเปอร์เซ็นต์นะครับ ทองเก่านะครับ ดูครับ เรา บูมีพระไว้เพื่อ สิริมงคลถูกไหมครับเพื่อพุทธคุณ นะครับเพื่อพุทธคุณ ส่วนราคาไม่ต้องไปพูดถึงเลยครับ ราคา พระสมเด็จนะครับองค์ที่เซียนใหญ่เซียนโตเซียนหลายๆเซียนเขา สร้างมูลค่าพระกันขึ้นมา ก็ว่ากันไปครับความสวยความงามของเขาไปงั้นพิมพ์เสียดมพิมพ์ลุงพุทธ นะครับ ของผมนี่สายอนุรักษ์ นะครับสายอนุรักษ์ขอให้ดูแล้วเป็นพุทธศิลป์นะครับเนี่ยเป็นความเก่านะครับ สมเด็จเนี่ยนะครับท่านเวลาท่านปลุกเสกเนี่ย มักนะครับ ยุคต้นยุคกลางเนี่ยท่านจะปลุกเสกคนเดียวนะครับ ปลุกเสกคนเดียว เป็นเพราะอะไรครับเนื่องจากว่าพระสมเด็จพระจันโตนะครับ ท่านก็ไม่แน่ใจหรือไม่สามารถอย่างรู้ได้ว่า พระที่มานั่ง บริกรรมคาถาเสกนั้นนะ ท่านบริสุทธิ์หรือยัง นะครับแต่ใจของท่านสมเด็จพระจันโตท่านบริสุทธิ์นะครับ ท่านบริสุทธิ์ นะครับท่านก็เลยปลุกเสกคนเดียวรู้ตัวรู้อยู่คนเดียว นะครับ ที่เราหยิบอยู่เนี่ยสี่เหลี่ยมชิ้นฟักเนี่ยนะครับเหมือนกับ ถ่าน อัลคาไลน์ถ่านที่เรา นะครับ พอมีการชาร์จไฟ สมเด็จนะครับท่านนึกตามผมครับ กำหนดจิตนะครับแล้วส่งกระแสพลัง นะครับลงไปอยู่ในวัตถุซึ่งเป็นพระสี่เหลี่ยมหินฟักเนี่ยครับ รับพลังนั้นไว้แล้วนะครับ เนี่ยครับพลังตรงนั้นก็คือพุทธคุณที่ท่านช่วยปกปักรักษานะครับปกปักรักษา เจ้าของที่ได้ครอบครองไว้ทำให้เจริญรุ่งเรืองนะครับไม่จนไม่ตกต่ำนะครับนี่ครับ นี่องค์แรกนะครับองค์นี้นะครับแตกต่างจากคนอื่นๆเพราะว่าที่ บริเวณฐานนะครับมีเส้นพระอาทิตย์ให้เห็น นี่ครับเห็นเส้นพระอาทิตย์ไหมครับเส้นเล็กๆเห็นไหมครับ อยู่ระหว่างหัวเข่าเนี่ยครับถ้ามองตาเปล่าก็มองเห็นอยู่ อยู่ระหว่างหัวเข่าแล้วก็ชั้นแรกนะครับเห็นไหมครับแล้วชั้นแรกเนี่ย แปลกอีกก็คือ นะครับจะเป็นชั้นสั้นๆเล็กๆนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูอีกองค์หนึ่งจะเนื้อต่างกันนะครับจะมีพิมพ์ต่างกัน องค์นี้นะครับก็เป็นพิมพ์ทรงพระประธานนะครับเนื่องจากว่าที่ชายจีวรน่ะมีลักษณะ มีเส้น ชนที่มาที่แขนหรือข้อศอกนะครับ นี่ครับ สวยงามสวยงามนะครับสวยงามมาก สวยงามมากผมได้มานานนะครับองค์เนี้ยนะครับ สวยงามมากผมยังหาอยู่นะครับพระสมเด็จ วัดกัลยาซึ่งกระจายไปทั่วประเทศนะครับนี่องค์ที่หนึ่งนะครับองค์ที่หนึ่งไป10 นาทีแล้วครับองค์ที่สองครับนี่ครับโอ้ยองค์นี้งามครับ งามมากดูครับเพื่อนๆครับถึงแม้นะครับลักท่านจะลอกไปแล้วล่อนลอกไป แต่พุทธศิลป์ท่านเพื่อนๆดูสิครับ เนื้อขององค์พระท่านจะเป็นจ้ำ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 เลยครับ ดูครับนี่ครับนี่ด้านข้าง เห็นไหมครับด้านข้างนี่ครับด้านบนครับ เพื่อนครับ ซุ้มนะครับ ซุ้มกอไก่เนี่ย เห็นไหมครับไม่ได้เป็นทุ้มสมมาตรคือกอไก่จะเยือนมาทางซ้ายทางนี้หน่อยนะครับทางขวามือของพระนะครับ แล้วตรงเนี้ยเป็นซุ้มสมมาตรครับทางด้านซ้ายเนี่ย นี่ครับเป็น พระเกศผ้าซุ้มนะครับเพื่อนๆครับพระเกศผ้าซุ้ม เห็นไหมครับพระพักเนี่ยกลมนะครับ สวยงามพระพักเห็นไหมครับโอ้นี่ครับ โอ้องค์นี้เนี่ยนะครับ เป็นเขาเรียกว่าลงชาติด้วยนะครับ สีแดงนะครับเพื่อนๆครับสีแดงแล้วก็มีทองติด เห็นไหมครับดูเนื้อครับดูเนื้อหามวลสาร นะครับคราบขาวเนี่ยเป็นคราบที่ถูกขับออกมาจากผิวพระนะครับด้านในครับเป็นน้ำปูนนะครับเพื่อนครับ ดูครับดูท่านนั่งขัดสมาธิครับ เอามีเส้นอยู่นะครับผมเห็นมีเส้นนี่ครับ เส้นอยู่ตรงหัวเข่าเห็นไหมครับเนี่ยเส้นเนี่ยครับมีเส้นอยู่ ลางๆครับ แต่เนื้อท่านเนี่ยโห เนื้อท่านเนี่ยเนื้อพระวัดระฆังเนื้อเป็นอย่างนี้ครับ เนื้อเป็นอย่างนี้ เนื้อขนมตุ๊บตับ นะครับ นี่ครับ สวยงามสวยงามมากนะครับสวยงามมากเลย แห้งนะครับบางทีพระมีลักษณะแห้งดูครับเพื่อนครับดูด้านหลังครับเนี่ย โอ้โหนี่ครับ หลังปาดนะครับหลังปาด หลังปาดนะครับ นี่ครับ สี่เหลี่ยมชิ้นฟักนะครับงามมากเลย นะครับงามมาก พุทธคุณไม่ต้องพูดถึงครับพุทธคุณไม่ต้องพูดถึง นะครับส่องให้เพื่อนๆดูความสวยงามนะครับดูหน้าอกหน้าใจครับ ขององค์พระนะครับดูหัวมุมนั่นครับ ดูตามพื้นนะครับนี่ดูมีเม็ดอะไรด้วยครับเนี่ย นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ครับ นี่ดูครับ พระในตำนานเลยครับเนี่ยพระสมเด็จนะครับกุวัดกัลยาณมิตรเนี่ยนะครับ ดูครับเนี่ยโอ้โห นี่ครับเนื้อนะครับเป็นสีน้ำตาลอมน้ำตาลเข้มๆ เปลือกละมุดเลยครับเนี่ยเปลือกละมุดนะครับสวยงามมากสวยงามมากนะครับสวยงามมากเลย นะครับ ท้ายคลิปแล้วครับนี่ นะครับวันนี้นะครับแอดมินนะครับได้นำพระสมเด็จวัดระฆังนะครับกุวัดกัลยาณมิตรนะครับมาให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชม นะครับถึงความงดงาม นะครับ ถ้า เพื่อนๆมีใจนะครับที่รักในพระ ในพระเครื่อง เพื่อนๆจะมีความสุขครับเหมือนผมครับ ผมมีความสุขทุกครั้งครับที่มานั่งทำคลิปให้เพื่อนๆเนี่ยแล้วคอยดูยอดวิว ว่ามีเพื่อนๆติดตาม การทำคลิปการทำอะไรของเราไหม นะครับ นะครับคลิปนี้มาถึงท้ายคลิปนะครับอย่างไรนะครับเป็นอย่างนี้ครับผมเตรียมเครื่องมือมา ผมจะชั่งให้เพื่อนๆดู เดี๋ยวผมจะนำพระหลบนิดนึง นี่ครับผมเตรียมเครื่องชั่ง ผมมีของเล่นใหม่ <laughs> นี่ครับ กดหน่อยครับ นี่ ผมจะลองชั่งองค์พระให้เพื่อนๆเห็นไหม00นะครับว่าท่านหนักเท่าไหร่ นะครับ นี่ครับวางเลยครับองค์แรกครับ 7.18 กรัมครับ 7.18 กรัมนี่ครับน้ำหนักนะครับองค์ที่สองครับ 9.27 กรัมนะครับ 9.27 กรัม พระใหม่ๆผมคิดว่าน่าจะหนักกว่านี้เป็น10 กรัมนะครับ เนื่องจากว่า พระเนี่ยมีความเก่าแล้วนะครับหดตัวลงนะครับมีความหด ตัวนะครับ นะครับนี่ครับ ใคร จะเอา พระมาชั่งให้เพื่อนๆพี่ๆได้ชมได้ความโชคดีของเพื่อนๆเลย นะครับ ผมเชื่อหมดใจนะครับพระสมเด็จที่ผมมีอยู่คือพระสมเด็จที่แท้นะครับ แท้แล้วเป็นยังไงแท้แล้วได้อะไรครับ นะครับ ราคาเหรอครับเรา ก็ไม่ได้ไปเจาะจงเป็นเรื่องราคาใด แท้ ทันท่านสมเด็จไอเนี่ยสำคัญเลยครับ นะครับเพราะว่า เราศรัทธาในองค์ท่านนะครับสมเด็จพระจันโตนะครับ ผมรังสี นะครับ เอาครับฝากเพื่อนๆไว้ครับผมคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณมากนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับ